ครับ สวัสดีครับ โอ้ ชาว ยูทูบ ทั่วประเทศวันนี้รีบเร่งรีบ หวยสิออกตัวใดน้อเร่งรีบไหลรถตกคลอง เบียบเอเลดเลยโอ้ยเป็นไงเอา ไอ้ ไอ้นุ่มวะนะ รถไถกำลังมาโอ้ย เรียน ลบกัน ตกล่องคอนกรีตครับงานเขาเลยเอา เอานะเอาเจอผู้ มาตรฐานโอ้ยเรียน เรียนมาลบกับเขาแหม่
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
ครับเรียนมาลบกับเพิ่นแหม่บานี้
อันจะได้ก็ไปลองกันหลีก
ตก ตกล่องจวดปะหนึ่ง
หลีกกันสิครับ
เรียกกับพระเจ้าบานี้เฮาสิดึงแอบแอบไปพุ่นจังไปขึ้นโน่นพุ่นแม่นบ่
โอ้ โอ้ครับ
แม่นบ่
แมนครับ
พอขึ้นซื้อนี่ยางสิสีกเนาะ
อีกแล้ว
โอ้ย
ดึงไปเรื่อยพุ่นละดึงขึ้นขึ้นพุ่นละ
ให้ไปขึ้นซื้อโน่นเนาะ
ครับ
เอาเจอ นุ่มโคกหัวใช่ได้นี่ไม่ช่วยเหลือโอ้ย บานนี้ลูกน้องบ่อยู่สันนี่บานนี้ ที่ลากไปพุ่นน่ะเมฟเอเลสเอ้า มันมีมังกอบ่เนาะบานนี้ มีแนวล็อกบ่
หาแนวเรากันครับ
ตายตายงานเขาเลย เมฟเอเลสเลยเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเป็นไงเนาะสิออกบ่นี่ บาดซื้อสองหนึ่ง ศูนย์เด้นะแม่โคพึ่งหลวงมาอยู่เอา กำลังสิลากเอาท่านผู้ชม เอา โอ้แนวไหนครับ เฝ้าหลายเฝ้าน้ำเงินหลายเฝ้าน้ำเงินหลาย เอาท่านผู้ชมเลยเอา โอ้มันนี้มันมันแล้วครับท่านผู้ชมนี่แม่นบ่ เอามันมันมันเด้ออีปูไอ้พุ่นน่ะ เพิงนี้จากเพิงข้างพุ่นมาพอทั้งนี้ขุดง่ายๆเอา เจ้าที่เจ้าทางไป อยู่ไผอยู่มันปะพาด ผมย่างไม่ในคือว่าเห็นเจ้าขึ้นดวงดีแท้ บริเวณนี้ครับตีป่าหมดเอา ตีป่าโอ้ ผู้ใดมารุ่นต้องเสียค่าน้ำมันซอยได้นี่มัน ทางนั้นบ่แบ่งคิวดินให้ได้มันบ่โอ้มีแต่ปลาหกตึง มาจากอุดรมาตีกวนโม น้ำมันก็บ่มีบัดนี้เฮาสิได้เบิกน้ำมันอย่างเดียวโอ้ รวยรวยปวดโทษปวดโทษ เอา มาล็อกไหม มันสิคือบ่นี่ ก็ว่ามันมันสิได้เงินละล็อกนี่ มันมันมาพอเพิ่งหลวงแล้วเอาบ่นะ สองร้อยสิบ พิโมสุมิโตเอา ทางคนแคท ชมเลยวันนี้ ลงมาบริเวณนี้เนาะ เอาไปยังไงล็อกก้อนเนี่ยบ่มันล็อกนี่แก้ตัวเด้อ ฮะ มันมันได้ล็อกนี่ อันล็อกนี่บ่มันนี่บ่ได้เงินอีกจักเทียเฮา
ได้แล้ว
เออมองนี่เฮ็ดง่ายๆมาพอเพิงหลวงแล้ว อีปูเรานำมาไปบอกข่าวไปอยู่พุ่นวันนี้นำมาพี่อีกไหม โอ้มันมัน โชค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 เด้อวันนี้เอ้ย เสียงดวงไปแล้วว่ามัน